สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารู้จักวิธีการนับคาร์บกันนะคะ การนับคาร์บคือการวางแผนการกินคาร์โบไฮเดรตในมื้ออาหาร เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และดูแลน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ การนับคาร์บเหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน มีภาวะเสี่ยงเบาหวาน มีภาวะน้ำหนักเกิน หรือภาวะอ้วน หรือผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพที่ต้องการรักษาน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ เอ๊ะเอ๊ะ ตอนนี้คุณก็อยากรู้แล้วสิว่า คุณควรได้รับคาร์บต่อวันเท่าไหร่ มาสแกนนับคาร์บตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาทำความรู้จักวิธีการนับคาร์บกันได้เลยค่ะ หนึ่งคาร์บคือคาร์โบไฮเดรตสิบห้ากรัม เปรียบเทียบเหมือนข้าวหนึ่งทัพพี กลุ่มประเภทข้าวแป้ง ข้าวสวยหนึ่งทัพพี ข้าวเหนียวหนึ่งส่วนสองทัพพี ขนมจีนหนึ่งทัพพี เส้นบะหมี่หนึ่งทัพพี ขนมปังหนึ่งทัพพี เท่ากับหนึ่งคาร์บ กลุ่มผัก ผักคะน้าสามทัพพี ถั่วฝักยาวสามทัพพี ข้าวโพดอ่อนสามทัพพี กะหล่ำปีสามทัพพี แครอทสามทัพพี บรอกโคลีสามทัพพี ดอกกะหล่ำปีสามทัพพี เห็ดฟางสามทัพพี และสุดท้ายดอกแคหนึ่งทัพพี เท่ากับหนึ่งคาร์บ กลุ่มผลไม้ กล้วยน้ำว้าหนึ่งผล ส้มสองผล มะม่วงครึ่งผล ฝรั่งครึ่งผล ทุเรียนหนึ่งเม็ดเล็ก มะละกอสุกสามทัพพี แตงโมหกชิ้นคำ เท่ากับหนึ่งคาร์บ นมหนึ่งแก้ว สองร้อยสี่สิบมิลลิลิตร เท่ากับหนึ่งคาร์บ เนื้อสัตว์ไม่มีคาร์บนะคะ เมื่อเรารู้แล้วว่าแต่ละวันเราควรกินกี่คาร์บ เราควรนำไปปฏิบัติ เพื่อสร้างทางเลือกที่ดีให้กับสุขภาพ จะได้ห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หวังว่าความรู้นี้จะช่วยให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี และสมดุลในมื้ออาหารนะคะ โรงพยาบาลบึงกาฬ อยากเห็นทุกคนสุขภาพดี ขอบคุณค่ะ